เสน่ห์ของคุณที่คุณเองก็ไม่รู้เป็นคลิป Random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ มาเช็ค Energy พลังงานกันก่อนค่ะ ถ้า Energy ตรงพลังงานตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า Energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ตัวคุณอ่ะ คุณมีความเป็นผู้นำค่ะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่มีความมั่นคงในความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัว บางคนเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ บางคนเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณก็มักจะทำงานหนัก คุณมักจะเป็นคนที่คิดเยอะ เพื่อเหมือนแบบคิดอะไรแต่ละอย่างอ่ะ คือคุณจะคิดถึงครอบครัว ครอบครัวจะมาก่อนเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยคุณอ่ะอาจจะละเลยการดูแลตัวเอง คุณอาจจะละเลยการที่เหมือนกลับมาใส่ใจตัวเอง หรือว่าบางครั้งเนี่ยลืมแม้กระทั่งวันเกิดของตัวเองอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ถ้า energy ตรงพลังงานตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะอ่ะขอดูหน่อยนะคะ เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่คุณเองก็ไม่รู้แต่คนอื่นเขากลับชื่นชมหรือคนอื่นเขากลับประทับใจ ตัวคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่จิตใจดีอะค่ะ อืม บางครั้งเนี่ยเป็นไม่ได้เป็นคนที่พูดมากหรือไม่ได้เป็นคนที่พูดเยอะนะ แต่ว่าทุกการกระทำของคุณน่ะ คนรอบข้างเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณแนะนำมันคือความหวังดีที่มาจากใจคุณจริงๆอะค่ะ อืม มันคือความหวังดีที่ตัวคุณอะมีให้กับคนรอบข้างจริงๆ โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย ตัวคุณเป็นคนที่ประหยัดนะ เป็นคนที่มัธยัสถ์อดออม เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยในเรื่องของการที่จะต้องทำอะไรเพื่อครอบครัว บางคนนะคะ เอ่อ ทำงานหลายอย่างนะคะ บางคนทำนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยแบบสบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืม แล้วคนภายนอกเขาก็จะรู้สึกว่า เออ แต่ว่าบางในบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าจะทำงานเยอะเกินไปนะ บางครั้งเนี่ยอยากให้หาความสุขให้ตัวเองบ้าง หาความสุขใส่ตัวเองบ้างนะคะ มีอะไรอีกคะที่เป็นเสน่ห์ในตัวคุณ คุณเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้อะค่ะ เป็นคนที่มักจะหาอะไรใหม่ๆเข้าหัวอยู่เสมอๆเลยอะ คุณ คุณมักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้นะคะ คุณรู้ว่าสมมุติว่าคุณไปเจอทางตัน คุณไปเจอกับอะไรที่มันหาทางออกไม่ได้ อย่างเช่น อ่ะ สมมุติว่าคุณกำลังจะถักไหมพรมอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังเรียนรู้ แต่คุณรู้ว่า เอ้ย ทำไมมันยากจังนู่นนี่นั่น แต่คุณก็พยายามค่ะ คุณไม่หยุดเรียนรู้ คุณจะหาข้อมูล คุณจะหาวิธีที่จะถักไหมพรมให้สำเร็จ คุณมักจะไม่พูดคำว่าทำไม่ได้ คุณจะพูดคำว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ เออ แต่ในอนาคตอ่ะ คุณจะทำมันให้ได้ คุณมีความเป็นแบบเป็น fighter